ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมขึ้นคอม
บริษัท ฮา ไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนพิษรักน้องสบู่
แจ๊ดพรุ่งนี้เรามีบินนะ
บินไปประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศอะไรบ้าเลยล่ะ นี่ไงบินค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อ่ะ ไม่รู้จะเอาที่ไหนไปจ่ายเขาเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรหรอก เธออย่าไปคิดอะไรมาก ถึงความดีเราจะไม่มั่นคงแต่ความจนเราถาวรที่รักจ๋า ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร อยู่กับพี่เนี่ยอาจจะอดมื้อกินมื้อ อยู่กันไปสักสามสี่ปีพี่สัญญาว่า เธอจะชินไปเองเชื่อพี่ นี่จะบอกให้นะที่ผ่านมาเนี่ย พี่ได้โอบอุ้มเด็กคนนี้เอาไว้เธอจำพ่อเด็กคนนั้นได้ไหม ตอนนี้เขาไปเป็นดาราดาวรุ่ง เขามีโฆษณาถ่ายเขามีหนังเล่นเขามีลูกคนใหม่ น้องบิลลีฟไง แล้วเขาก็ทิ้งเธอไป กลับมามีลูกใหม่กับเธออีกคนนึง พี่ก็เลยต้องอุปการะเด็กคนนี้เอาไว้ สบู่ลูกพ่อ เราเห็นเขาในทีวีหน้าเขาน่าจะเป็นคนดีแต่เขาไม่ใช่คนแบบนั้น
กินข้าวกันดีกว่ามาพวกเราเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า
อะไรอ่ะ
ยังไม่เข้าไปก่อนดิ
เออ คิดถึงลูกเหรอ
มึงเป็นญาติกูปะเนี่ย
แต่ตอน
อะไร ยังไม่ถึง
รู้เรื่องภายในครอบครัวกูจังเลยเนี่ย
ไม่ต้อง ไอ้แจ๊ค
ไอ้ยี่
แต่ตอนเธอท้อง มะขามเปียกสักก้อนหนึ่งเวลาแพ้ท้องก็ยังไม่เคยซื้อให้เธอกิน
ชีวิตกูมันแย่มากเลยเหรอวะ
ไม่ต้องพูด
มะขามเปียกอะไรกันเนี่ย โอ้โหลูก
แทนที่เขา จะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่ได้จากรายการ มาจุนเจือเธอแต่เขาเอาไปปนเปื้อหมอนวด ซึ่งหาผู้หญิงต่อยอดไปเรื่อยนี่แหละชีวิตของเขา
โอ้ยหิวก๋วยเตี๋ยวเว้ย
ใช่
อ่ะไอ้ตั๊ก
อ่ะ
พี่นุ้ย
เออ
นะครับกินอะไรไอ้ตั๊ก
กินก๋วยเตี๋ยวดิ
เอาถึงคิวไม่ออกไอ้
ผมไม่กล้าออกไปหรอกพี่
ทำไมอ่ะ
โดนเละแน่ๆฉากเนี้ย
ออกมา
หมู่บ้าอะไรกันเนี่ย
มาเรื่องจริงมันหนีไม่พ้นหรอก รอไว้แก้ตัวนักข่าวมานี่มา
อำกันอำกันจะบ้าหรือไงเฮ้ยพวกเรา
สักวันหนึ่งมัน
เดี๋ยวดิอะไรอ่ะ
อ่ะ
ฮะ
พวกเราอะไรพวกเรารู้แล้วไง
ใช่
รู้แล้วรู้หมดแล้ว
พี่นุ้ยก็รู้นะคอมก็รู้กูก็รู้
อุ้มลูกน้อยกอยตา
มึงเอาเดชา
สืบถามหา แก้วตา
โอ้เด็กร้องให้เด็กร้อง
น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารัก
เฮ้ยเด็กร้องใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยคุยกันเบาๆต้องอุ้มเลยบอลอุ้มดิเด็กจะได้หยุดบ้าง เออ
ผมเคยเลี้ยงลูกมาก่อนเคยมีลูก
อุ้มร้องใหญ่เลย
หนูเงียบลูกโอ้ยเงียบ
ไม่เอาใครเลยอ่ะ
นะครับลองอุ้มดิ โอ้ย ตายตาย ตายตายตายอุ้มนี่
อาจารย์อุ้ม
ฟังเด็กอุ้มด้วย
เฮ้ย เด็กเงียบ
หัวล่อเด็กหัวล่อ เด็กหัวล่อชอบ
เฮ้ยมองหน้ามองหน้าเด็กดิมองหน้าเด็กดิ
เออ ใน
ป๊าป๊า
ลูก
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยพูดให้ตักเลยอ่ะ
ลูกผู้อิสระเพศ
โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ เฮ้ย
เฮ้ย
พอเถอะ
ดีใจ
เข้าเรื่องกันดีกว่า
ก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเนี่ย
อะไรฮะ
น้องที่นี่มีอะไรกินบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวฮะ
ก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างปะ
มีทุกอย่างฮะครับ
แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่
กัดหัวนมพ่อ
พยายามจะเล่นตลกให้มันกลบเรื่องนั้นไป ก๋วยเตี๋ยวนี่มีทุกอย่างปะ
มีทุกอย่างครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มาที่เอง
อ๋อไม่มีฮะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกมีทุกอย่างไง
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มีแต่ไม่มีกระทะกระทะแตก
อ๋อ
วางเองเสียดายนี่
ไม่ทักก็ไม่ร้อง
เรื่องไม่เดินไปข้างหน้าเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอางี้ดีกว่า
บอลเอาก๋วยเตี๋ยวอื่น
เดี๋ยวพี่สั่งเอง
เออ
อือฮึ
เอา ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ไม่มีฮะ
เอ้าทำไมสวนหมดเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวมีฮะสวนมีแต่สวนไม่มีแต่ว่าข้างหลังเป็นคลองก็เลยไม่มีสวนนะ
อะไร อะไรของมึง เอาคนที่สั่งรู้เรื่องมาเด้
อ่า
จริงๆแล้วมีก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแทนคำขอโทษเดี๋ยวหนูจะให้พี่ๆกินฟรีนะคะสี่คนเลย
เฮ้ย ที่มากันทั้งสี่คนให้กินฟรีไม่ขาดทุนแย่
ร้านเรา
เออ
น่ารัก
เป็นก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะคะกินฟรีได้เลยอ่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
เอามาเลย โอเคสี่คนนะ
ก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
อ่ามา เสียงอะไร เดี๋ยวน้องน้องน้อง ตะเกียบสี่ช้อนสี่
เออ
ก๋วยเตี๋ยวมีถ้วยเดียวแล้วมันยังไงอะ
เป็นกะละมังยังไงเนี่ย
เออ
มีอยู่นิดเดียวเอง
ใจเย็นครับ
นี่มันชามนะเนี่ย
อะ
เออสักครู่ค่ะสักครู่
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นฮะ
อ้าวเฮ้ย
เอ๊ะน้องนี่มัน
โอ้ใช่ป่ะ
กะละมังได้แล้วค่ะ
จะ เฮ้ยน้องน้อง จะบ้าเปล่าเอากระบังไปวางบนหัวพี่เขาได้ไงอะนี่ไม่ใช่โต๊ะนะหัวเขา
อันนี้ไม่ใช่ขาโต๊ะเหรอคะ
ฟันกูยัน
ฟันเขา
นี่ค่ะนี่ค่ะกะละมัง
เออ
แล้วยังไงอะ
นี่กินยังไงเอากระมังมาเนี่ยกินยังไง
ก็นี่ค่ะ
อ่ะเธอทำ
ทำไง
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ครับ
อ่า
นี่ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวจะบ้าหรือเปล่าเทใส่กระมังนี่ไม่พี่ไม่ใช่หมานะเฮ้ยเฮ้ย น้องมันไม่ใช่ละมันกินได้ไหมเนี่ยมันกินได้ไหม
ลองกินดิ
ไม่ใช่อย่างนี้มันดูถูกพวกเราพี่ น้องมาได้เลยน้องมาได้เลย นี่เมียงทำอย่างนี้ได้ไงเอาก๋วยเตี๋ยวเทใส่กะละมังให้พวกพี่กินเป็นหมาเลย
ก็เราก็อยากร้าน
มึงอยากโดนเหรอ
พี่ครับผมพี่
มึงรู้ป่ะพวกพี่เด็กใคร
รู้ไหมฮะที่กูเข้าไปปิดซอยอะฮะยี่สิบกว่าคนมึงรู้เรื่องไหม
ผมไม่รู้ว่าพี่เด็กใครแต่ผมรู้ว่าเด็กพี่ใคร
เฮ้ย อันนี้
ผมไม่รู้จริงฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเดี๋ยวนะถ้าเป็นอย่างนี้นะตาขออยู่เรื่อง
ใคร
ถ้าทางจะหนักอะฮะ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
พี่นุ้ยกล้ามีเรื่องกับพวกพี่เหรอ
เอออย่าเลยครับพี่พี่อย่าทำอะไรผมเลยฮะ
กูโทรกิ้งเดียวในร้านมึงบึ้มเลยนะ
โอ้พี่อย่าเลยฮะพี่
เอาไหม
อย่าเลยครับพี่โหพี่ครับผมขอร้องแล้วพี่
มึงไม่ต้องมาขอร้อง
โอ้ ทำไม
จัดการเลยลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่คิดเลขเหรอเนี่ย
รหัสรหัสใส่ให้พี่เขา
อ๋อ
พี่มาเลยมีเรื่องพวกเรามีเรื่องแล้ว มึงเจ็บมึงเจ็บหนักแน่
เฮ้ยหยุด
มาแล้ว
เป็นเรื่อง
เอาแล้ว
เจี๊ยบ
แจ๊ค
คุณอัครเดช
เจี๊ยบ
แจ๊ค
คุณอัครเดช
เจี๊ยบ
แจ๊ค
คุณเน่ง
แจ๊คไหนแล้วอะไรแล้ว นี่คุณจะ เรียกชื่อกันอีกนานไหมเนี่ย
เน่งไม่ต้อง
เน่งไม่เกี่ยว
ตัวรวม
นี่รู้จักกันด้วยเหรอพี่รู้จักพวกมันเหรอ
จะรู้จักดีแค่ไหนไม่สำคัญ ไปล็อกตัวไอ้พ่อค้าไว้ครับผม
เอาวะ
อย่าพี่
เอาวะล็อกไปเลยบอกมา จากพี่เขาไม่กล้าไหม
เฮ้ย นี่มากับกู
เอาไอ้พี่คน
ล็อกไอ้แย่
เลย
อย่าพี่เอาพ่อพี่
โอ้โห มึงเย็บตัวเองด้วย
ล็อกไว้ดิล็อกไว้ดิ
ล็อกไว้
ล็อกไว้
นี่มึงเย็บตัวเองเลยเนี่ย
วิชามันแก่กล้า ระหว่างฉันกับมัน เธอจะเลือกใคร
เลือกพี่แจ๊ค
ดีมากอย่าให้มันมันข่มเหงศักดิ์ศรีเรา
โอเคเลือกไอ้แจ๊ด ซ้อมมัน
อย่าพี่
เอามัน
ซ้อม
เอาไว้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  เอาไปเลยกินมา คุณเลยอุ้ย
เล็กๆน้อยๆสำหรับมึง
ตีแล้วหนีด้วย
ฉันให้โอกาสเธออีกครั้งหนึ่ง จะเลือกใคร
ฉันเลือกพี่แจ๊ด
ฮะ
ซ้อมมัน
เฮ้ย ไอ้ อย่าละพ่อ
เฮ้ยแบบพอ
ใหญ่เจ็บแค่ไหนพี่ก็ทนขอให้เธอบอกว่ารักพี่เท่านั้นแหละทำอะไรพี่พี่ก็ไม่กลัว
ยังไม่สาแก่ใจ ซ้อมมัน
หนุนเลยหนุนเลยมันไม่ยอม ตีให้ตาย
ให้มัน
โอ้ยโอ้ย
ชีวิตกู
อะไร
คิดนิดหนึ่งสิคิดนิดหนึ่งสิเธอพูดทำไมหรอคิดนิดหนึ่งสิคิดนิดหนึ่งสิโมโหทำไมหรอ